สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโครงการยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยไปตลอดกาล นั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงสายเหนือระยะที่ 1 หรือที่หลายคนเรียกว่า Northern HSR Phase 1 ที่จะเปิดให้บริการในปี 2026 นี่คือโครงการที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาประเทศ ที่จะเชื่อมต่อหัวใจของกรุงเทพมหานครไปสู่เมืองสำคัญทางภาคเหนืออย่างพิษณุโลก และต่อยอดไปถึงเชียงใหม่ในอนาคตอีกด้วย โครงการ Northern HSR Phase 1 เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทย ที่ต้องการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อให้ทันสมัยปลอดภัยและรวดเร็ว โดยเส้นทางระยะที่ 1 นี้มีจุดเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปยังพิษณุโลกรวมระยะทางราว 380 กิโลเมตร ใช้ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้เวลาการเดินทางเพียงประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบกับการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวที่ใช้เวลาราว 5-6 ชั่วโมง หรือรถทัวร์ที่อาจนานกว่านั้นรถไฟความเร็วสูงสายเหนือจะกลายเป็นคำตอบใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกและประหยัดเวลา นอกจากความเร็วแล้วการออกแบบสถานีและขบวนรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก สถานีต่างๆ ในโครงการนี้เช่นสถานีอยุธยา สถานีนครสวรรค์และสถานีพิษณุโลกถูกออกแบบให้มีความทันสมัยผสมผสานกับเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เพื่อสะท้อนทั้งความเป็นไทยและความเป็นสากล ตัวขบวนรถไฟที่จะใช้วิ่งในเส้นทางนี้ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวาง สะดวกสบายและปลอดภัยที่นั่งถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับ ตั้งแต่ที่นั่งมาตรฐานไปจนถึงชั้นพรีเมียม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปลั๊กชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์ส่วนตัว ห้องน้ำที่สะอาดและทันสมัยรวมไปถึงพื้นที่บริการอาหารและเครื่องดื่ม ในด้านความปลอดภัยระบบ Northern HSR Phase 1 ถูกสร้างขึ้นตามมาตรฐานสากลมีการใช้รั้วกั้นตลอดแนวเส้นทางเพื่อลดความเสี่ยงจากการตัดผ่านของยานพาหนะหรือคนเดินเท้า อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการเดินรถอัจฉริยะ ที่สามารถตรวจสอบความเร็วและความปลอดภัยของขบวนได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งความโดดเด่นของโครงการนี้คือการช่วยลดมลพิษทางอากาศ เพราะรถไฟความเร็วสูงใช้พลังงานไฟฟ้า ไม่ก่อให้เกิดควันพิษเหมือนรถยนต์หรือเครื่องบิน นั่นหมายความว่าการเดินทางด้วย Northern HSR จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีนัยสำคัญ ไม่เพียงเท่านั้นผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจก็จะชัดเจนมากขึ้น เมื่อเส้นทางนี้เปิดให้บริการจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองที่อยู่ตามแนวเส้นทาง เช่นอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์และพิษณุโลก ซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนใหม่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจะสามารถเดินทางได้สะดวกขึ้น ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจมากมาย ลองนึกภาพดูนะครับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปพิษณุโลกเพียง 3 ชั่วโมงกว่าๆคุณสามารถออกจากบ้านตอนเช้าไปทำธุระหรือท่องเที่ยวที่พิษณุโลก แล้วกลับกรุงเทพมหานครได้ทันในตอนเย็นซึ่งนี่คือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวิถีชีวิตของผู้คน และเมื่อโครงการ Northern HSR ระยะที่ 2 เสร็จสิ้นเส้นทางจะถูกขยายไปจนถึงเชียงใหม่ เมืองท่องเที่ยวระดับโลกการเดินทางไปเชียงใหม่จากกรุงเทพมหานคร จะสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิมมาก ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสมหาศาลทั้งด้านการท่องเที่ยวและการค้า ในปี 2026 ที่จะถึงนี้รัฐบาลและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ตั้งเป้าเปิดใช้งานเส้นทางระยะที่ 1 อย่างเป็นทางการเพื่อให้ประชาชนได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางรูปแบบใหม่ที่รวดเร็วและทันสมัยที่สุดเท่าที่ประเทศเคยมีมา หากเรามองในมุมมองขององค์การเปลี่ยนแปลง โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่พาประเทศไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางทางราง เหมือนกับการที่หลายประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือจีนได้พัฒนาเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย การที่ประเทศไทยเริ่มต้นโครงการนี้ก็เปรียบเสมือนการสร้างอนาคตให้กับคนรุ่นใหม่ ผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือ ไม่ได้มีเพียงนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไป แต่ยังรวมถึงนักธุรกิจนักลงทุนและผู้ที่ต้องการการเดินทางที่มีประสิทธิภาพสูง การมีทางเลือกใหม่ที่เร็วและปลอดภัย จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าไปได้อย่างแข็งแรง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเชื่อมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ เช่นสนามบินรถไฟทางคู่และระบบขนส่งมวลชนในเมืองใหญ่เพื่อสร้างเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบ การเดินทางจะไม่ใช่เรื่องลำบากอีกต่อไป แต่จะเป็นการเดินทางที่ไร้รอยต่อ ในอนาคตรถไฟความเร็วสูงจะไม่ใช่แค่เส้นทางจากกรุงเทพมหานคร ไปภาคเหนือเท่านั้นแต่ยังมีแผนจะเชื่อมต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ รวมถึงการเชื่อมโยงกับเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงในภูมิภาคอาเซียนด้วย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมในภูมิภาค สำหรับ Northern HSR Phase 1 ที่กำลังจะเปิดในปี 2026 นี้จึงไม่ใช่แค่โครงการคมนาคมธรรมดา แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทยในเวทีโลก สุดท้ายนี้อยากชวนทุกคนลองจินตนาการดูครับ ว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นรถไฟความเร็วสูงสีขาวทันสมัย แล่นทะยานออกจากสถานีกลางบางซื่อ ผ่านทุ่งนาแม่น้ำและภูเขาจนไปถึงเมืองพิษณุโลก ภาพเหล่านี้จะกลายเป็นความจริง และเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ นี่คือ Northern HSR Phase 1 รถไฟความเร็วสูงสายเหนือที่กำลังจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ใหม่ของประเทศในปี 2026 และแน่นอนว่าเรื่องราวของมันจะไม่จบเพียงเท่านี้ แต่จะต่อยอดไปสู่การพัฒนาระยะต่อๆไปเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย แล้วทุกคนล่ะครับคิดอย่างไรกับการมาของรถไฟความเร็วสูงสายเหนือครั้งนี้ คอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันได้ด้านล่างเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อให้เราได้มีแรงบันดาลใจทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีก